สวัสดีครับ พบกับณเหน่งเซียนประกันครับ วันนี้เราพบกันวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2565 แล้วครับ ผ่านไปผ่านมาจะสิ้นปีแล้วเนอะ เป็นไงครับ 2 วันที่ผ่านมาเรามีการฉลองคริสต์มาส Christmas Eve กันหรือเปล่านะฮะ ผมก็ได้ไปฉลองกับครอบครัวก็บ้างเนอะ คนไทยเป็นไงก็ไม่รู้ทุกเทศกาลถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งเราเอาหมดนะครับ ถือว่าคนไทยมีความรื่นเริงครับ มีความสนุกสนานไปในตัวนะครับ ซึ่งเราก็แฮปปี้กันทุกคนนะฮะ ใครครับที่ผ่านมาตั้งต้นไว้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้างนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วณวันนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึงสัปดาห์นะครับ คุณนะครับได้ทำไปบ้างหรือยังนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับผมก็มีหัวข้อหนึ่งนะครับที่คิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าอย่าง หลายๆคนหรือตัวแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็มีการติดขัดอะไรบางอย่างบ้าง เพราะผมเชื่อว่าการที่เราเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่ทำได้ราบรื่นสม่ำเสมอ แล้วก็ รอดไปตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะมันก็จะมีตัวอะไรคอยเป็นอุปสรรคติดขัดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี 9 วิธีนะครับที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยช่วยให้คุณเนี่ย หลุดจากเรื่องติดขัดนั้นไปได้ ซึ่งก็เป็นหัวข้อง่ายๆนะครับ เพราะแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะลืมคิดไปเฮ้ยเรื่องแค่นี้เราลืมไปหรือเปล่า บางคนทฤษฎีแน่นมากแต่สุดท้ายแล้วเวลาทำจริงๆเนี่ยทำไม่ได้นะจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ข้อแรกมาแล้วนะครับ9นะครับ9วิธีที่จะทำให้คุณช่วย หลุดจากการติดขัดเรื่องนั้นๆนะครับข้อแรกครับเขาบอกว่าให้ถอยหลังสักก้าวครับแล้วมองย้อนกลับไปมองตัวเองนะครับหลายคนครับ จากที่ผ่านมาเนี่ยจากต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอ๊ะเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4แม้กระทั่งเดือน12แล้วนะครับคุณอย่าลืมสิครับว่าเดือน1เนี่ยคุณเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับคุณอาจจะมีเรื่องติดขัด พอคุณคลิกได้นิดนึงปั๊บอ่ะเดือน2คุณก็ไปต่อเดือน3เดือน4คุณไปต่อเอ้ยเดือน5ติดอีกละเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อวิธีการมันไม่ work คุณต้องแก้ไขระหว่างทางอ่ะคุณก็ปรับเปลี่ยนไปพอปรับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บครับเกิดอะไรขึ้นมันก็ดีขึ้นไปตามลำดับโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะฮะพอมาเดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เฮ้ย ติดเดือน8แล้วว่ะเกิดอะไรขึ้น นั่นสิฮะคุณกับเฮ้ยไม่สนใจแล้วเฮ้ยที่ผ่านมามีการพัฒนามี progress ที่ดีขึ้นมาแต่คุณดันลืมเรื่องนั้นว่าเอ้ย จากเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้นให้คุณผ่านมันไปได้นะฮะการที่คุณติดขัด2ครั้งมันเหมือนเป็นข้อพิสูจน์ว่าให้คุณเนี่ยสามารถผ่านไปได้แล้วก็คุณก็สามารถที่จะไปต่อกับมันได้ดังนั้นครับคุณเจอเรื่อง stuck 3 4 5 6 7ผมเชื่อว่าใครที่มีภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยนะแล้วก็สามารถไปต่อได้นั่นนะครับคุณก็สามารถที่จะไปต่อได้ทุกๆเรื่องได้แน่นอนนะดังนั้นครับใครที่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับลองมองย้อนกลับไปสักนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราเจออุปสรรคกี่อันนะแล้วผ่านมาทุกครั้งเลยนะดังนั้นเนี่ยอุปสรรคที่เกิดขึ้นในอนาคตยังไงยังไงก็ผ่านไปได้คุณเคยเจอคิดไหมครับว่าเฮ้ยบางครั้งบางทีครั้งหนึ่งที่เราเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาจากตอนที่เรายังเด็กไม่มีประสบการณ์ เรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆแล้วแต่เรื่องการทำงานก็ได้นะฮะ เวลาเราไม่เคยเจอเนี่ยมักจะเฮ้ยมันติดนู้นติดนี่ว่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเคยเจอแล้วอะฮะแล้วมันผ่านไปได้มันก็ผ่านไปได้แน่นอนนะดังนั้นใช้ประสบการณ์นะครับใช้ความสามารถของคุณที่คุณมีอยู่แล้วฮะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับนั่นก็เป็นข้อแรกที่ง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าคุณก็ทำได้ผมก็ทำได้เช่นกันนะครับ ข้อที่2ครับ ตั้งเป้าหมายใหม่ให้ตัวเองอ่ะ โทษทีขอจิบน้ำหน่อย โอเค การตั้งเป้าหมายใหม่ให้ตัวเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ฮะว่าตอนปีใหม่ต้นปีเนี้ยเราตั้งไว้เลยแล้ว ตอนนี้เดือน12แล้วจะหมดปีอยู่แล้วฮะเรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวอีก 5-6 วันนี้เราทิ้งไปก่อนเราตั้งใหม่เว้ยแล้วค่อยว่ากันไม่ใช่อย่างนั้นครับหมายความว่าสมมุติว่าติดต่างว่าเราตั้งเป้าไว้แล้วนะฮะสำหรับปีนี้นะเหลืออีกต้องกี่วันน่ะที่มันสามารถทำได้บางคนบอกว่าอยากลดน้ำหนักอ่ะก็ลดสิหรือต้อง 5-6 วันนี่มันก็ยังสามารถทำได้ป่ะเนอะดังนั้นอย่าเพิ่งไปท้อถอยอย่าเพิ่งไปท้อแท้ครับเราเชื่อว่าเราตั้งไว้แล้วเราทำไปก่อนแต่สุดท้ายอดีตมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ตั้งใหม่แล้วตั้งให้มันดีกว่าเดิมด้วยให้ดูซิว่าเฮ้ยปีที่ผ่านมากับปีที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยอันไหนจะดีกว่ากันเนอะวิธีการแค่นี้มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆผมเชื่อว่าคุณรู้ครับเพียงแต่ว่าใจคุณเอาหรือเปล่าถ้าใจคุณเอานะครับผมเชื่อว่าผ่านไปได้แน่นอนครับ อ่ะข้อ2ผ่านไปแล้วเนอะ ข้อที่3ครับประเมินตัวเองอีกครั้งกับปีที่ผ่านมา เมื่อกี้พูดรวมไปมาสักครู่นี้แล้วนะฮะการที่เราทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเรียนเรื่องทำงานเรื่องครอบครัวนะเราประเมินซิว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่วันเนี้ยนะครับเฮ้ยมัน achieve เป้าหมายหรือเปล่า บางคนครับก็ achieve ไปแล้วบางคนเกินด้วยบางคนเกินไปกว่า2เท่าตัวก็มี3 4 5เท่าก็มีนะฮะ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในตัวเองทุกๆคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะเอากับมันหรือเปล่าคุณจะโฟกัสกับมันหรือเปล่านะฮะถ้าคุณโฟกัสกับมันคุณเอากับมันจริงๆนะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องแค่นี้เป็นเรื่องขี้ประติ๋วมากที่คุณจะทำได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่คุณเองนะฮะผมเชื่อว่าวิธีการพวกนี้คุณลองสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าคิดว่ามันทำได้มันก็ทำได้สมใจถ้าคุณคิดว่ามันทำไม่ได้มันก็ทำได้ไม่ได้ตามใจคุณที่คุณหวังไว้นั่นเองครับ ข้อ3ผ่านไปแล้วนะ ข้อ4ครับเขียนความก้าวหน้าที่คุณได้ทำผ่านมาแล้วโอ้อันนี้ก็ดีนะหลายคนทำหลายๆเรื่องที่ตั้งไว้มีการบันทึกจดไว้เฮ้ยฉันต้องการทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5มีการวางโครงสร้างแผนไว้ต่างๆนะแต่นะครับคุณลืมติ๊กว่าเฮ้ยอันนี้ฉันจบแล้วอันนี้ผ่านไปแล้วอันนี้ผ่านไปแล้วอันนี้ผ่านไปแล้วคือระหว่างทางถ้าเกิดคุณมีการติ๊กว่าเอ้ยฉันมีprogress ที่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันทุกๆเดือนนะครับทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันก็ทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะบางคนครับเขียนไปแล้วนะครับแต่ระหว่างทางเฮ้ยทำได้เร็วว่ะทำไงดีวะ ถามผมนะเขียนเพิ่มสิครับ อะไรที่เป็นดีๆกับคุณคุณเขียนไปเลยเขียนไปเลยตั้งเป้านู่นนี่นั่นฉันจะลดน้ำหนักฉันจะ พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศฉันจะทำอะไรก็ได้กับสิ่งที่เราหวังไว้เพิ่มไปเลยนะเพิ่มไปเถอะเพราะผมเชื่อว่าการทำงานปกติที่คุณทำเนี่ยเวลาคุณ achieve งานอย่างหนึ่งนะหัวหน้างานคุณก็บอกว่าเฮ้ย เอาไปเพิ่มไป เอาไปเพิ่มหน่อยเนอะช่วยบริษัทหน่อยมันก็เหมือนกันแต่นี่คือคุณอย่าลืมอันนั้นบริษัทคุณยังต้องทำเลยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวคุณเองล่ะนะฮะคุณทำเองซะคุณทำเพิ่มไปซะชีวิตคุณก็จะดีมากขึ้นอะไรต่างๆที่คุณเจอมาเนี่ยคุณก็จะมีความสุขมีพลังงานในการใช้ชีวิตในการ อยู่กับตัวเองและครอบครัวได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่5นะครับอ่านทุกวันย้ำครับว่าอ่านทุกวันนะครับหลายๆครั้งครับที่เราเขียนเป้าหมายไปแล้วเราก็ลืมอ่านเฮ้ยเป้าหมายหลุดว่ะหลุด track ว่ะเราไม่เคยที่จะมา repeat ตัวเองว่าเฮ้ยเราได้ทำไปหรือยังบางคนทำแล้วลืมไปแล้วเฮ้ยฉันได้แล้วก็ลืมไปแต่บางคนเนี่ยเฮ้ยทำได้แล้วปุ๊บย้อนกลับมาเฮ้ยอันนี้เราทำได้แล้วก็จริงนะแต่ คุณอย่าลืมซิว่าคุณอาจจะทำได้ ไม่ดีเท่าที่ควร โอเคมันผ่านไปแล้วล่ะมันได้เป้าหมายจริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจนะครับแล้วคุณ ตั้งใจได้มากกว่านั้นมันจะประสิทธิภาพก็จะดีมากกว่านั้นนะฮะผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับถ้าเกิดคุณตั้งใจกับมันจริงๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามคุณผ่านไปได้แน่นอนครับและเรื่องนี้จะไม่ติดขัดคุณอีกเลยนะครับ ข้อ6ครับหาคำแนะนำจากคนที่เก่งกว่าคุณโอ้แน่นอนครับหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองตัวเพื่อนๆเองก็ดีนะครับว่าเฮ้ยแต่ละคนที่เกิดมาเนี่ยต่างก็ต้องมีอาจารย์มีคนที่รู้จักหรือว่ามีคนที่เราเคารพรักและให้ความรู้ความสามารถเราได้ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เก่งสักทุกเรื่องหรอกผมเองก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องผมก็ต้องขวนขวายหาอาจารย์ที่ถูกทรงกับเราเพราะบางครั้งบางทีอาจารย์ที่ดีครับบางคนนะฮะเก่ง ผมว่าโอเคมีเก่งเยอะมากแต่บางครั้งนะครับเขาไม่ถูกจริตกับเรานะฮะมันก็ไม่โอเคป่ะเนอะมันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนคุณอาจจะเจอใครบางคนที่แบบเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะเขาอาจจะมีความสามารถเก่งมากๆเลยแต่ว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบเขาอะคือหมายความว่าเราดูแล้วมันทรงมันไม่ใช่เคมีมันไม่ตรงกันผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเฮ้ยเคมีมันไม่ตรงกันว่ะแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงดังนั้นครับคุณหาที่ปรึกษานะครับหาคนที่เก่งกว่าคุณนะครับมาช่วยดูแลคุณหลายๆบริษัทครับเขาก็มีพวกที่ปรึกษา นั่งภายในบริษัทเองก็ดีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์จากภายนอกก็ดีนะมาช่วยดูองค์กรของเขาให้องค์กรของเขาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ เราเก่งอยู่แล้วหรือเราอาจจะมีคนที่เก่งกว่าเราแล้วมาช่วยดูแลอีกขั้นหนึ่งก็เป็นความรอบคอบทำให้บริษัทเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปต่อได้ไงครับ ข้อถัดไปครับอดทนและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้เลือกแล้วนะครับหลายคนเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้ว มองโฟกัสสิ่งที่เราหวังไว้แล้วนะครับแต่นะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยเฮ้ยมีเถมีปัดเฮ้ยไม่ใช่ว่ะมันไม่ได้มันต้องเปลี่ยนการที่เปลี่ยนเนี่ยผมบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะการที่เราเปลี่ยนแล้วก็เฮ้ยมันต้อง work แต่อย่างน้อยคุณต้องมี core body ของมันหมายความว่าอะไรหมายความว่า เขาเรียกว่างานที่หลักที่คุณทำเนี่ยมันต้องมันยุ่งครบองค์ประกอบที่คุณวางไว้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณมีคนทักคุณปุ๊บคุณเปลี่ยนไปอีกแบบนึงโดยที่ไม่มีคอนเซ็ปต์ของคุณอยู่ตรงนั้นเลยมันจะทำให้คุณไขว้เขวไงฮะ ดังนั้นครับการที่คุณทำอะไรก็ตามถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเปลี่ยนได้แต่คุณต้องดูผลกระทบว่าเฮ้ยคุณเปลี่ยนแล้วนะฮะดีเปลี่ยนแล้วไม่ดียังไงนะมาลองชั่งใจดูนะฮะแต่สุดท้ายผมหวังว่าไอ้ตรงกลางที่คุณวางไว้อะคอนเซ็ปต์กลางไว้อะไอ้ตัวนี้นะฮะสำคัญที่สุดคุณอย่าไปเขวมันมาก ตบซ้ายตบขวาให้มันดีซะแล้วมันก็จะไปต่อได้เองไงครับ ข้อที่8แล้วนะอุ้ยมา8ข้อไวมากๆข้อ8ก็ดีครับเขาบอกว่าจงซื่อสัตย์กับตัวเองครับ บางคนครับตั้งเป้าหมายตัวเองไว้แล้วนะครับแล้วก็เฮ้ย ไม่เขาเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองหมายความว่าไงหมายความว่าบางครั้งบางทีเฮ้ยเป้าหมายเรา บอกว่า100นะบางคนบอกเฮ้ย110แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเฮ้ยบางครั้งบางทีเฮ้ย80ก็ได้ฉันจบแล้วฉันโอเคแล้วเฮ้ยไม่ได้ดิถ้าคุณหวังไว้ตั้งไว้100เนี่ยแล้วคุณเหลือ80เนี่ยแสดงว่าคุณสอบผ่านก็จริงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้สอบผ่านแบบเกียรตินิยมนะบางคนอยากได้เกียรตินิยมแบบ1แบบขึ้นไปอีกอ่ะมันก็ทำได้ อันนั้น <laughs> ต้องบอกว่าคุณก็มีความสามารถอันนึงแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าเฮ้ยฉัน80ฉันพอแล้วฉันพอใจในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่แล้วเนอะลองคิดดูว่า ลองเปรียบดูว่าเฮ้ย กับที่ได้80เนอะกับ100อ่ะไอ้80กับ100อันไหนดีกว่ากันและผลกระทบที่ผ่านไม่เรียกว่าเขาเรียกว่า ผลลัพธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงดีกว่า80ผลลัพธ์แบบนี้100ผลลัพธ์แบบนี้ คุณล่ะครับเลือกแบบไหนเป็นผมนะผมเลือก100แน่นอนครับผมจะไม่ไขว้เขวแน่นอนผมต้องการให้มัน achieve ให้ได้แล้วก็ สั่ง100ทำเกินดีกว่าทำขาดจริงไหมครับ ข้อสุดท้ายครับอย่าคิดมากจนมึนกับทุกๆการคิดของคุณ การคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับผมเชื่อว่าการคิดเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแต่บางครั้งบางที บางคนนะฮะคิดมากคิดเกินไปคิดซ้ำคิดซ้อนและ เกิดอะไรขึ้นไม่ทำครับคิดอยู่นั่นแหละสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำนะก็เป็นข้อที่ทำให้คุณสตั๊กเรื่องนี้ติดไว้ในตัวคุณแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้นะใครที่ติดไว้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้แล้วยังทำไม่ได้นะติดอยู่นิดนึงอ่ะนะคุณเอา9วิธีที่ผมพูดไว้ ตอนนี้ลองไปปรับเปลี่ยนลอง adjust ตัวเองดูซิว่าเฮ้ยเราเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าเราเปลี่ยนมันได้หรือเปล่าเพราะเอาตรงๆนะครับไม่มีใครเปลี่ยนโลกได้ครับนอกจากคุณเองไงครับคุณเปลี่ยนโลกได้แน่นอนอยู่ที่ว่าคุณเอาจริงกับมันหรือเปล่าถ้าคุณเอาจริงกับมันครับผมว่าไปได้แน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็ผ่านไปเร็วๆ9หัวข้อนะเร็วมากๆครับก็สิ้นปีแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับสิ่งที่ผมจะมา เขาเรียกว่าทำให้เพื่อนๆติด เลิกติดกับสิ่งที่เราตัวเองเป็นอยู่แล้วก็ไปต่อได้นะฮะปีนี้ใครยังทำไม่ได้นะฮะเหลืออีก 5-6 วันจะทำให้สำเร็จซะถ้าไม่ได้ปีหน้าตั้งต้นครับและทำให้มันมากกว่าเดิมทำให้มัน achieve เกินมากกว่าเดิมนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็ไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็พบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ